โดยจังหวัดแพร่ได้มีการเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการบ้านพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมครับ ที่ห้องประชุมจดหมายเหตุศาลากลางจังหวัดแพร่นายวิเชียรอนุสาสนานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการบ้านพอเพียงจังหวัดแพร่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจังหวัดแพร่ได้ร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลร่วมกันขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคมโดยการสร้างโอกาสเข้าถึงระบบสวัสดิการและที่อยู่อาศัยเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนและพัฒนาคุณภาพการอยู่อาศัยของครัวเรือนยากจนผู้มีรายได้น้อยกลุ่มนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายใต้โครงการบ้านพอเพียงจำนวน หกสิบห้า ครัวเรือนใน สิบเอ็ด ตำบล รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท โดยในปีที่ผ่านมาจังหวัดแพร่ได้ช่วยเหลือประชาชนไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน
สำหรับโครงการบ้านพอเพียงเป็นการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินตามนโยบายการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยค่ะภายใต้แผนยุทธศาสตร์ที่อยู่อาศัย ยี่สิบ ปีของรัฐบาลโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนสำนักงานภาคเหนือและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแพร่ได้ร่วมกันดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาและปฏิบัติการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายแบบบูรณาการเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันภายใต้แนวคิดการทำงานเป็นทีมหรือ One Home ค่ะ